สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกันดึกเลยเนาะ สามทุ่มโดยประมาณนะคะ นอนหลับกันหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกัน ทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ วันนี้มาพบกันดึกเลย นะคะ เลิกงาน เดี๋ยวนี้เลิกงานค่ำนิดนึงเนาะ มาถึงก็นะ พักผ่อนเสร็จแล้วก็เตรียมหัวข้อที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ คิดว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเลย อ่า ผู้หญิงเจ้าชู้ดูยังไง โดยธรรมดาเราจะมักจะมีหัวข้อประมาณว่าผู้ชายเจ้าชู้เนาะ ทีนี้ก็มาดูบ้างสิว่า เอ๊ะ แล้วผู้หญิงอะที่เจ้าชู้มีไหม เออ แล้วถ้ามีอะพฤติกรรมหรือว่าลักษณะของผู้หญิงเจ้าชู้เป็นยังไงนะคะ คือจริงๆแล้วที่ก็มองว่าผู้ชายเจ้าชู้กับผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ อาจจะต่างกันที่ เอ่อ ลักษณะของการเข้า เข้าหาเข้าพูดคุยไหม มันอาจจะต่างกันตรงนั้นก็ได้เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีน้องกุ้งด้วยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ เริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยเนาะ โอเค สำหรับหัวข้อ ที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ผู้หญิงเจ้าชู้ดูยังไง อ่ะ ผู้หญิงเจ้าชู้กับผู้ชายเจ้าชู้จริงๆแล้วอะที่ว่านะมัน มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะในเรื่องของลักษณะนิสัยหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ คือคือเคยเคยมีคนที่รู้จักนะคะ ก็คือเรามองว่าเป็นขนาดเราเป็นผู้หญิงด้วยกันนะ เราเห็นเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดผู้ชายเขาเห็นผู้หญิงแบบลักษณะแบบเนี้ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับเราเนาะเราเป็นผู้หญิงด้วยกันใช่ป่ะเราบอกเลยว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เออดูแบบ น่าน่าพูดน่าคบน่าคุยอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ที่หัวข้อแรกกันเลย วันนี้ที่ทิปจด จดมาได้ทั้งหมดกี่ข้อเนี่ยเก้าข้อเลยทีเดียวเนาะลักษณะของผู้หญิงเจ้าชู้อ่ะเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ ผู้หญิงเจ้าชู้จะต้องเป็นคนแบบที่ดูแบบน่ารัก สวย แต่งตัวดีบุคลิกดีนะคะ แต่ โสด ไม่มีแฟนค่ะ เนาะใครถามเธอก็จะบอกว่า โสดค่ะไม่มีแฟนค่ะ นะทุกคนก็คือเป็นเพื่อนค่ะให้เป็นเพื่อนหมดเนาะ นะแล้วก็ คือผู้หญิงโสดหรือผู้หญิงไม่มีแฟนบางที เขาอาจจะไม่ได้เหงาก็ได้นะเออ บางทีคุณอาจจะคิดว่าผู้หญิงโสดหรือผู้หญิงที่เขาไม่มีแฟนอ่ะเขาคงจะเหงาแน่เลยเขาคงจะแบบเอ้ยอยู่คนเดียวเหงาว่าอะไรอย่างเงี้ยที่จริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะจริงๆเขาอาจจะมีคนคุยหลายคนก็ได้เออเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะบางทีเขาก็แบบให้เป็นเพื่อนไงเขาก็ไม่ได้มาแบบเอ้ยเปิดเผยใช่ไหม คือเราก็อย่าไปเข้าใจผิดนะว่าผู้หญิงโสดหรือผู้หญิงไม่มีแฟนแล้วเขาจะไม่มีคนคุย เขา <laughs> อาจจะมีตัวเลือกเยอะก็ได้อ่านะคะ หัวข้อต่อไป หัวข้อที่สองนะคะลักษณะที่สองของผู้หญิงเจ้าชู้คือ เธอจะอัธยาศัยดีมากค่ะเธอจะเป็นคนที่แบบ friendly อ่ะเข้ากับใครก็ได้เออจริงๆเนาะก็คือ ใครอยากจะคบหรืออยากจะคุยกับเธอก็คุยได้คุยแบบเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันไปก่อนเออก็ ค่อยๆคุยกันไปเป็นเพื่อนกันไปนะทุกคนเป็นเพื่อนหมดอ่ะก็ยังไม่ได้แบบว่าเออพิเศษกับใครถูกป่ะเนาะ แล้วก็ การที่ผู้หญิงโสดหรือผู้หญิงที่เขาไม่มีแฟนนะเขาอาจจะมีเพื่อนเยอะก็ได้เออเป็นเรื่องธรรมดาเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายอะ เยอะมากมายเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็มีเพื่อนเยอะอะเขาพูดจาดีไงเขาเอาใจเพื่อนเขาเอาใจคนเก่งเออเขาพูดเป็นเขารู้ใจเออรู้ว่าพูดอะไรแล้วเออ คนฟังจะชอบใช่ไหมเออเขาก็จะต้องแบบมีจิตวิทยาในการพูดนิดนึงเออเนี่ยคือ เสน่ห์เลยเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของ ผู้หญิงเจ้า โอเคหัวข้อต่อไป สัญญาณไม่ค่อยดีอีกแล้วนะคะวันนี้ หัวข้อที่สาม สังเกตที่แววตาของเธอ แววตาของผู้หญิงเจ้าชู้ จะเป็นประกายค่ะ จะแพรวพราวเล่นหูเล่นตาเก่งค่ะ เพราะว่า ก็เพราะเธอเจ้าชู้ไงเออเธอก็จะรู้จักแบบการ เล่นหูเล่นตาใช่ไหมเอ้ยชายตา สายตาเธอจะแพรวพราวเมื่อเจอเป้าหมายอ่านะคะลักษณะของคนเจ้าชู้จะเป็นแบบนี้เนาะ หัวข้อที่สี่นะคะลักษณะที่สี่ของเธอก็คือ ถ้าคุณได้เบอร์โทรศัพท์อ่ะสมมติว่าถ้าเราได้เบอร์โทรศัพท์นะของผู้หญิงเจ้าชู้อะ โทรไปอะบางทีเธอจะเขาไม่ค่อยรับนะ บางทีก็รับแหละแต่ก็แบบเอ้ยคุยแป๊บเดียวเอออะไรประมาณนี้เนาะแต่ส่วนมากก็มักจะโทรกลับมากกว่าใช่ป่ะไม่ค่อยรับโทรกลับมากกว่าอะไรเงี้ยไอ้นั่นคือนิสัยของคนเจ้าชู้นะว่าผู้หญิงผู้ชายก็จะนิสัยประมาณนี้นะไอ้เรื่องโทรศัพท์อะนะบางทีก็อาจจะแบบปิดเสียงเลยซ้ำ <laughs> ปิดเสียงโทรศัพท์นะบางทีก็จะแบบชอบแชทมากกว่าไงเพราะว่าแชทเป็นยังไงเวลาแชทมันก็ แชทได้หลายคนไงเออใช่ไหม เขาอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะบางทีเราต้องสังเกตนิดนึงว่าถ้าเกิดเราพยายามอยากจะโทรไปคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เขาไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ว่า อาจจะ คุยหลายคนไงก็ไม่อยากจะโทรศัพท์เนาะแชทดีกว่ามันง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ หัวข้อต่อไปนะคะหัวข้อที่สี่ หัวข้อที่สี่นะคะก็คือ อ้าวข้อที่สี่ไปแล้ว <laughs> หัวข้อที่สี่ไปแล้วต่อไปหัวข้อที่ห้านะคะ หัวข้อที่ห้า ถ้าเกิด ได้ไปเดทนะแล้วก็ จะกลับอย่างนี้จะขอไปส่งเธอเออจะไปขอไปส่งที่บ้าน ผู้หญิงเจ้าชู้จะไม่ให้ผู้ชายไปส่งที่บ้าน หรือที่พัก อะไรที่อยู่ใกล้ตัวมากๆเธอจะไม่ให้คุณเข้าไปใกล้ค่ะ เธอจะดูลึกลับอ่าเธอจะดูแบบเหมือนมีความลับเธอจะไม่เปิดเผยตัวตนง่ายๆเนาะ คุณจะ คาดเดาเธอยาก บางทีอาจจะเดาผิดเออแต่เรื่องของการที่ไม่ให้ผู้ชายที่ไปเดทด้วยหรืออะไร มาส่งที่บ้านหรือที่พักที่อะไรจะเป็นเป็นที่ที่เป็นที่ส่วนตัวของเราจริงๆมันสำหรับผู้หญิงมันก็มันก็สำคัญนะคะมันก็มีเหตุผลหนึ่งนะก็คือถ้าถ้าอย่างเป็นทิปที่ก็จะมองว่า เราไม่รู้ไงว่าคนที่แบบว่าเราไปเพิ่งศึกษาไปเรียนรู้หรือว่าไปเดทบางทีเขาจะเป็นคนลักษณะนิสัยยังไงใช่ไหมถ้าเกิดไปถึงระยะเวลาหนึ่งอะถ้าเราคุยไปแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่อะเราก็แบบเริ่มเห็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ตรงมันไม่ใช่แล้วอะ ถ้าเกิด วันหนึ่งเราเกิดแบบเออ เออ เราก็บอกว่ามันเออมันไม่ใช่เนาะเราไม่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นั้นอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดเขา ถ้าเจอแบบคนที่เขาแบบ แรงๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็อาจจะอันตรายกับฝ่ายหญิงได้เนาะบางทีผู้หญิงอาจจะอยู่คนเดียวหรือว่า บ้านแถวนั้นมันเปลี่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะ ส่วนหนึ่งเลยนะที่เราว่าที่ว่าผู้หญิงบางที อาจจะไม่ชอบให้ใครไปไปส่งที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากเปิดเผยอะไรนะบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมแต่ในหัวข้อนี้เนี่ย ผู้หญิงเจ้าชู้จะไม่ชอบให้ผู้ชายไปส่งที่บ้านไม่ชอบให้ ไปใกล้ที่พักอ่าแล้วก็ ดูเป็นคนที่มีความลับนะคะบางทีเราอาจจะคาดเดาได้ยากเนาะบางทีก็เดาผิดง่ายเดาไม่ถูกหรอกเออ จะลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะคะนี่พฤติกรรมคนเจ้าชู้เป็นอย่างนี้นะผู้ชายหรือผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเหมือนกันนะคะ หัวข้อที่หกนะคะ สังเกตในโซเชียลในโลกโซเชียลของเธอ Facebook Instagram ไลน์ อะไรต่างๆคุณจะไม่ค่อยเห็นรูป เธอถ่ายรูปกับผู้ชายที่ไหนไปลงเฟซหรือลง ไอ จี หรือลง ไลน์ นะ คุณจะเห็นแต่รูปเธอคนเดียวนะในโลกโซเชียลหรือไม่ก็กับเพื่อนผู้หญิง นะคุณก็จะเห็นอยู่แค่นั้นแล้วเธอก็จะชอบไปเที่ยวไปไหนมาไหนกับเพื่อนผู้หญิงเท่านั้นเหตุผลมีเหตุผลนะ ก็ไปกับเพื่อนเป็นส่วนตัวกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นอิสระใช่ป่ะเอ้ยจะมองใครก็ได้ใช่ป่ะสายตาที่จะส่งไปหาใครก็ได้ใช่ป่ะเออมีโอกาสได้คุยกับใครก็ได้ใช่ไหมอันนี้คือเป็น นิสัยของผู้หญิงที่เจ้าชู้นะคะจะชอบ ไปเที่ยวกับเพื่อนนะแล้วก็ในโซเชียลต่างๆของเธออ่ะไม่มีรูปคู่ผู้ชายแน่นอนนะคะมีไม่ได้นะคะเดี๋ยวเกมเอออะไรประมาณนี้นะคะ โอเคต่อไปหัวข้อที่เจ็ด เธอจะเป็นคนที่ มีเหตุมีผล มีเหตุผล กับทุกเรื่อง ไม่ว่าคุณจะพูดหรือว่าจะถามอะไรมาเธอตอบได้ทุกอย่างเออลื่นไหลมีเหตุผลค่ะเป็นคนมีเหตุผลนะคะ คุณไม่มีทางจับได้เอออะไรประมาณนี้เออนะคะ ต่อไปหัวข้อที่แปดผู้หญิงเจ้าชู้จะไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ ไม่ชอบเลยนะคะ และถ้าเจ้าชู้มากยิ่งจะไม่ชอบมากเพราะอะไร ก็มันรู้ทันกัน <laughs> เอออะไรประมาณนี้แล้วชอบส่วนว่าถ้าเป็นผู้หญิงเจ้าชู้ก็จะชอบผู้ชายที่แบบ อันนิ่งๆอะไรแบบนี้ไหมที่แบบเออ อาจจะรู้ทันแหละแต่ก็ไม่ได้แสดงของความแบบว่ารู้ทันหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะผู้หญิงเจ้าชู้จะไม่ยอมรับว่าตัวเองเจ้าชู้ ไม่มีทางว่ายอมรับแต่เธอจะคิดว่าเธอเป็นคนช่างเลือก เธอมีสิทธิ์เลือกถูกไหมเธอมีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้จนกว่าเธอจะตกลงเป็นแฟนถูกปะคะแล้วก็สเปคเธออาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่า ช่างเลือกไงเออประมาณนี้นะคะแล้วก็ ผู้หญิงเจ้าชู้จะต่างจากผู้ชายเจ้าชู้อยู่จุดนึงคือ ผู้ชายเจ้าชู้อะ ไม่หยุดที่ใครง่ายๆหรืออาจจะหยุดแหละเมื่อหมดแรง <laughs> ว่าไปต่อไม่ไหว เนาะแต่ผู้หญิงเจ้าชู้จะไม่เหมือนกันนะคือโดยมากแล้วเท่าที่เคยอ่านมานะคะสำหรับผู้เจ้าชู้เนี่ยเขาจะหยุดหยุดก็ต่อเมื่อเจอผู้ชายที่ตรงกับสเปคของเขาที่สุดนะผู้ชายที่ใช่แล้วก็คลิกกับเขามากที่สุดนะคะ ผู้หญิงเจ้าชู้จะหยุดนะ จะต่างกันจากผู้ชายเจ้าชู้ พอสมควร ไม่ใช่เจ้าชู้ ก็ก็ก็หยุดบางคนก็หยุดมีครอบครัวแต่งงานนะคะ แต่ว่าพฤติกรรมหรือนิสัยบางทีก็ก็เขาก็ไม่หยุดไงเขาก็ยังมีมีมีอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่างจากผู้หญิงนะ ถ้าผู้หญิงเจ้าชู้ถ้าเจอคนที่ตรงตรงกับสเปคหรือว่าตรงกับใจคนที่ใช่คนที่คลิก คนที่ เธอแบบว่าชอบแล้วก็รักจริงๆอย่างเงี้ยผู้หญิงเจ้าชู้จะหยุดนะคะ ก็จะแบบถ้าที่เห็นมาก็หยุดเป็นแม่บ้านแม่เรือนดูแลครอบครัวดีนะคะ นี่เป็นข้อแตกต่างนะของผู้ชายชู้ผู้หญิงเจ้ากับผู้หญิงเจ้าชู้นะคะ โอเค มีใครอยู่บ้าง สวัสดีค่ะ น้องกุ้งนะคะ สวัสดีคุณวัฒนยูค่ะ จบแล้วสำหรับหัวข้อในวันนี้ จบด้วยความรวดเร็วเพราะว่ามาดึกนะคะ หัวข้อในวันนี้ผู้หญิงเจ้าชู้ดูยังไงนะคะ เรามาทวนอีกสักรอบ คือหนึ่งสวยน่ารัก แต่งตัวดี บุคลิกดีหน้าตาดีแต่ โสดไม่มีแฟนค่ะ แล้วก็ ข้อที่สอง คือ เธอจะมีอัธยาศัยดีนะคะ เข้าคนง่ายดูเข้ากับคนง่ายเนาะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็คุยกับใครก็คือคุยไปเป็นเพื่อนเนาะเข้าถ้าเจอคนที่ชอบอ่ะเข้าหาก็คือเข้าหาไปเป็นเพื่อนนะคะ ค่อยๆคุยคุยเป็นเพื่อนไปนะ ข้อข้อที่สามนิสัยที่สามคือ แววตาของเธอจะมีประกาย แพรวพราวนะคะ แล้วก็ <laughs> จะเล่นหูเล่นตาเก่งอ่ะเมื่อเจอเป้าหมายเธอจะแพรวพราวมากเออประมาณนี้นะคะข้อที่สี่คือ เธอจะไม่ค่อยรับโทรศัพท์ค่ะเธอชอบแชทมากกว่าเนาะ ถ้าเกิดโทรไปบางทีเธอจะไม่รับแล้วเธอจะมักจะชอบโทรกลับนะคะหัวข้อที่ห้า คุณจะไม่เคยได้ไปส่งเธอที่บ้าน ไม่ค่อยได้รู้จักตัวตนของเธอง่ายๆเธอจะดูลึกลับซับซ้อนคุณจะคาดเดาได้ยากนะคะหัวข้อที่หกก็คือในโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram ไลน์ นะคะ ไม่มีรูปผู้ชายค่ะน้อย ไม่แทบไม่มีไม่มีเลยส่วนมากจะเป็นรูปเธอหรือว่ารูปเธอกับเพื่อนอ่ะเพื่อนผู้หญิงประมาณนี้นะคะ หัวข้อที่หกก็คือ อ่ะหัวข้อที่หกไปแล้วเนาะหัวข้อที่เจ็ดนะคะ เธอจะเป็นคนที่มีเหตุผล มีผลกับทุกเรื่องค่ะ สามารถให้คำตอบคุณได้ทุกเรื่องนะคะจะดูลื่นไหล สบายๆเนาะ หัวข้อที่แปดเธอจะไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ ไม่ชอบมากนะคะเพราะผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยจะรู้ทัน <laughs> เออเธอจะชอบผู้ชายที่แบบดู อาจจะรู้ทันก็ได้เออแต่ไม่เจ้าชู้ไงนิ่งๆอะไรประมาณนี้นะคะ หัวข้อที่เก้าสุดท้ายเธอจะไม่ยอมรับว่าตัวเองเจ้าชู้นะคะแต่ เธอจะคิดว่า เธอเป็นคนที่ช่างเลือก เธอมีสิทธิ์ที่จะเลือกเนาะ และผู้หญิงเจ้าชู้ต่างจากผู้ชายเจ้าชู้ตรงที่ ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย อาจจะไม่ได้หยุดกับใครง่ายๆเนาะ อาจจะหยุด เมื่อหมดแรง <laughs> หยุดปุ๊บไปต่อไม่ไหว เออ แต่ผู้หญิงจะหยุดเมื่อเจอคนที่ใช่ คนที่คลิก หรือก็คนที่ตรงกับสเปค หรือตรงกับใจมากที่สุดนะคะ สำหรับผู้หญิงเจ้าชู้ที่เคยเห็นมาก็คือโดยมากหยุดนะคะ หยุดมีครอบครัวที่แบบเออ ก็แต่งงานมีครอบครัวก็เยอะนะคะ โอเค สำหรับในวันนี้ ต้อง ไปแล้วเนาะ ยังไงก็เพื่อนๆนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคะ ออกนอกบ้าน สวมแมส สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ พยายามที่จะ หลีกเลี่ยงที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ อย่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนเยอะๆเนาะ หรือ เวลาที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนก็พยายามเว้นระยะห่างนะคะ มีระยะห่าง แล้วสุดท้ายเลยคือการล้างมือ ล้างมือบ่อยๆนะคะ หรือไม่ก็พกแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์สำหรับ เจลก็ได้อะ เจลแอลกอฮอล์ หรือไม่ก็สเปรย์นะคะ พกติดตัวตลอดเนาะ เวลาสัมผัสอะไรที่เป็น เอ่อ สาธารณะอะไรต่างๆ แล้วในที่สาธารณะก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดมือ แล้วก็เช็ดบริเวณที่สัมผัสนะคะ เพื่อความปลอดภัยจากโควิดนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ ด้วยความห่วงใยค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย